สวัสดีครับคอบอลนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับกับเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 9 ตุลาคม 2566 นะครับโดยค่ำคืนนี้ครับฟุตบอลไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังมีให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันอยู่เช่นเคยครับโดยวันนี้ครับก็จะยกมาให้สัก2คู่แล้วกันครับสำหรับหน้าช่องของเรานะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับขอฝากไว้หน่อยแล้วกันครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางของผมรบกวนกดติดตามช่องกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเข้าร่วมครอบครัว VIP กับผมไปที่ทางเข้าหน้าช่องได้เลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกก่อนเลยดีกว่าครับขอมองไปที่ศึกเซกุนด้าสเปน2แล้วกันครับขอไปกันที่ BRLB ครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านของเอสปันยอนนะครับโดยเอสปันยอนนั้นผลงานไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับพวกเขาตอนนี้อยู่รองจ่าฝูงเลยผลงานดูดีเหลือเกินครับเก็บชัยชนะได้เกือบทุกเกมที่ลงเตะเลยครับส่วนทางฝั่งของ BRLB เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสวนทางกันลิบลับเลยนะครับเพราะว่าเก็บชัยชนะได้น้อยมากๆนะครับและก็อยู่อันดับที่ 14 ของตารางณเวลานี้นะครับดูแล้ว 2 ทีมนี้มาเจอกันครับในช่วงเวลานี้แน่นอนครับเอสปันยอนดูดีกว่าทุกขุมเลยครับแต่ถ้าเราดูจากกระแสเนี่ยนะครับต้องบอกว่ากระแสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการที่กระแสเปิดมาแบบนี้นะครับโอกาสจะผ้าป่าแตกมีเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยนะครับขอรวบรัดนิดนึงและกันวันนี้อยู่ข้างนอกขอไปที่ทางด้านของ BRLB ครับคิดว่าวันนี้ BRLB น่าจะมีโอกาสที่จะยันเสมอได้หรือไม่ก็อาจจะลุ้นชนะได้เช่นกันครับคู่นี้เลือก BRLB ครับส่วนคู่ต่อไปครับคู่ที่2ครับเราไปกันที่บอลกรีซกันบ้างดีกว่าครับเป็นกัมปาเนกอสครับจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสเตรัสนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยดิวิชั่นต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแอสเตรัสนั้นอยู่ดิวิชั่น1ครับส่วนกัมปาเนกอสนั้นอยู่ดิวิชั่น2ครับต้องบอกว่าความต่างของชั้นเนี่ยนะครับยังมีอยู่เยอะพอสมควรและบวกกับฟอร์มทั้ง2ทีมครับถึงแม้ว่าจะดูใกล้เคียงกันก็ตามครับแต่ว่าด้วยอันดับที่ต่างกันนะครับแล้วก็ด้วยดิวิชั่นที่ต่างกันผมมองว่าแอสเตรัสยังดูเหนือกว่านะครับบวกกับกระแสวันนี้ครับที่เปิดให้แอสเตรัสค่อนข้างดูดีเหมือนกันครับที่1ช่วงตัวกว่าๆเลยดูแล้ววันนี้แอสเตรัสเองน่าจะมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้เลือกไปที่แอสเตรัสครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ2คู่หน้าช่องวันนี้ครับใครที่สนใจที่จะเข้าร่วมกลุ่ม VIP กับผมก็ไปตามหน้าช่องนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ดก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ